สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้วันพุธที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ เช้าวันนี้เป็นวันที่ 3สำหรับการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกันกับวิชาที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์กับครูน้ำวิชาที่ 2 วิชาดนตรีนาฏศิลป์หรือทัศนศิลป์ไม่แน่ใจว่าเด็กๆ จะได้เรียนวิชาไหนเดี๋ยวเราไปรุ้นกันนะคะ แล้วเราก็ไปพบกับคุณครูต่ายในวิชาที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ และวิชาที่ 3 วิชาสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ พบกับคุณครูลัคนาค่ะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง แล้วก็ขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งงานทำงานตามที่ได้รับมอบหมายในทุกๆวิชานะคะ เพราะว่าคุณครูเห็นเด็กๆมีความตั้งใจนะคะ จากภาพถ่ายที่ผู้ปกครองส่งมาในไลน์กลุ่มและ Facebook กลุ่มนะคะ คุณครูชื่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ให้คะแนนความตั้งใจให้กับนักเรียนทุกๆคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็พบนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อน ขอให้นักเรียนทุกคนเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกกับการเรียนในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ